งานพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นงานสำคัญงานหนึ่งที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ดำเนินการจัดงานนี้อย่างสืบเนื่อง เพื่อให้มีการปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เรียบร้อย พร้อมเพรียง สวยงาม และรวดเร็ว กองบริการการศึกษาขอนำเสนอขั้นตอนและวิธีการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร เริ่มตั้งแต่การแต่งกาย บัณฑิตชายสวมชุดสูทสากลสีกรมท่าเข้ม ไม่มีลวดลาย ภายในเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว ผูกเนคไทสีกรมท่า มีเครื่องหมายธรรมจักร กางเกงไม่รัดรูป ถุงเท้าสีดำ ไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำแบบเรียบ ไม่มีโลหะ สวมครุยวิทยาฐานะทับ ตัดผมสั้น ทรงสุภาพ ไม่ไว้หนวดเคราเสื้อครุยของบัณฑิตชายแตกต่างจากเสื้อครุยบัณฑิตหญิงตรงที่มีสายผูก เวลาสวมเสื้อครุยให้ดึงสายผูกมาไขว้กันเท่านั้น ไม่ต้องผูกปมใดๆ บัณฑิตทุกคนพึงระวังการติดแถบพาดบ่าที่เสื้อครุยวิทยาฐานะด้วย ความถูกต้องก็คือ แถบเรียบอยู่ด้านหน้า แถบที่ตีเกล็ดต้องอยู่ด้านหลังบัณฑิตหญิง สวมชุดนักศึกษาหญิง เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนสั้น ต้องใช้กระดุมเงินที่มีเครื่องหมายธรรมจักร ติดกระดุมคอ และติดเข็มธรรมจักรที่อกเสื้อด้านซ้าย กระโปรงสีกรมท่ายาวคลุมเข่า สวมถุงน่องสีเนื้อ สวมรองเท้าหุ้มส้นสีดำแบบเรียบ และสวมครุยวิทยาฐานะทับ บัณฑิตหญิงที่เป็นมุสลิมสามารถแต่งชุดฮิญาบได้ โดยสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว ติดกระดุมรัดข้อมือ กระโปรงสีดำยาว ผ้าคลุมศีรษะต้องเป็นสีดำ ไม่มีลวดลาย หรือสีตามศาสนบัญญัติของศาสนาอิสลาม แล้วสวมครุยวิทยาฐานะทับ บัณฑิตที่เป็นข้าราชการพลเรือนชายและหญิง รวมถึงทหารตำรวจสามารถสวมเครื่องแบบปกติขาวแทนชุดนักศึกษาได้ ส่วนบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาวิชาทหารปีห้าและได้รับการแต่งตั้งยศเป็นว่าที่ร้อยตรีแล้ว หากต้องการแต่งกายตามยศในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ต้องนำคำสั่งมาแสดงต่อคณะและมหาวิทยาลัยในวันซ้อมใหญ่ด้วย ครุยวิทยาฐานะที่บัณฑิตสวมใส่เป็นครุยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การนำดอกไม้หรือเครื่องประดับมาติดที่เสื้อครุยหรือสวมมงกุฎดอกไม้ในขณะที่สวมเสื้อครุยเป็นการกระทำที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง สิ่งที่ติดเสื้อครุยได้คือบัตรประจำตัวบัณฑิตเท่านั้น หากไม่มีจะไม่สามารถเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรได้ เมื่อได้เวลาที่บัณฑิตจะขึ้นรับพระราชทานปริญญาบัตร เจ้าหน้าที่จะส่งสัญญาณให้บัณฑิตคนแรกที่นั่งอยู่หัวแถวนำเพื่อนบัณฑิตขึ้นสู่เวทีตามขั้นตอนดังนี้ บัณฑิตทุกคนเตรียมพร้อมที่จะลุกขึ้นจากที่นั่งโดยสังเกตบัณฑิตหัวแถวเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงมากที่สุด การลุกขึ้นจากที่นั่งขอให้เป็นไปอย่างช้าๆ จับเบาะที่นั่งไว้ด้วยจะช่วยลดเสียงไม่ให้ดังจนเกินไป เมื่อบัณฑิตลุกขึ้นยืนเรียบร้อยแล้ว บัณฑิตหัวแถวให้สัญญาณเพื่อถวายความเคารพพร้อมกัน จากนั้นบัณฑิตคนแรกจะเดินนำเพื่อนบัณฑิตไปรอที่บันไดเวทีขั้นบนสุด บัณฑิตคนถัดไปจะต้องยืนเว้นระยะห่างกันหนึ่งขั้นบันได ระหว่างที่คณบดีลุกจากที่นั่งเดินมาที่ไมโครโฟนเพื่อกล่าวคำขอพระบรมราชานุญาตเบิกตัวบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตคนแรกของคณะจะต้องเดินนำแถวบัณฑิตขึ้นเวทีไปยืนคอยณจุดวงกลมซึ่งเป็นจุดที่อยู่หน้าพระพักตร์และถวายความเคารพทันทีเท่ากับเป็นตัวแทนของบัณฑิตทั้งคณะ จนกระทั่งคณบดีขานชื่อจึงถวายความเคารพอีกครั้งหนึ่งและก้าวไปรับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ บัณฑิตลำดับต่อมาต้องก้าวเข้าไปแทนที่อย่างต่อเนื่อง ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก็คือ การเดินเข้าไปรับพระราชทานปริญญาบัตรซึ่งบัณฑิตทุกคนต้องตั้งใจที่จะปฏิบัติให้ถูกตามจุดที่กำหนดไว้ดังนี้ เริ่มต้นจากจุดวงกลมเป็นจุดหน้าที่ประทับ จะมีจุดวงกลมสีแดงติดอยู่ ให้บัณฑิตก้าวไปยืนทับจุดนั้น และถวายความเคารพทันที จากนั้น เก้าสองเก้า ไปยังกรอบสี่เหลี่ยม กรอบสี่เหลี่ยมคือจุดหน้าพระพักตร์ถึงตรงนี้บัณฑิตยื่นมือเอางานทันทีเพื่อรับพระราชทานปริญญาบัตรแล้วถือไว้แนบอก ไม่ต้องถวายความเคารพ ชักเท้าถอยหลังเป็นมุมเฉียง สี่สิบห้า องศาสามก้าวและถวายความเคารพอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นหันขวาเดินลงจากเวทีกลับไปยังที่นั่ง โดยถือปริญญาบัตรแนบอกไว้ตลอดเวลาจนถึงที่นั่ง และยืนรอเพื่อนบัณฑิตคนสุดท้ายในแถวเดินมาถึงที่นั่ง ถวายความเคารพพร้อมกันถึงจะนั่งลงได้ การถวายความเคารพของบัณฑิตหญิงคือการถอนสายบัว โดยยืนตรง เท้าชิด แขนแนบลำตัว ชักเท้าใดเท้าหนึ่งตามถนัด แตะไปข้างหลัง ย่อลำตัวเล็กน้อย และชักเท้าก้าวไปข้างหน้า ส่วนบัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงที่แต่งชุดเครื่องแบบข้าราชการ ให้ถวายคำนับโดยยืนเท้าชิด ผงกศีรษะเล็กน้อย การเอางานที่ถูกต้อง บัณฑิตควรปฏิบัติดังนี้ ยื่นแขนขวา สายตามองตรงไปที่ปริญญาบัตร กะระยะมือให้อยู่ตรงกึ่งกลางของสันปริญญาบัตร กระดกเฉพาะข้อมือขึ้นแสดงความเคารพ จับตรงกึ่งกลางของสันปริญญาบัตรให้แน่น แล้วม้วนแขนเข้าหาลำตัว ถือปริญญาบัตรตั้งไว้แนบอก วิธีการปฏิบัติของบัณฑิตระดับบัณฑิตศึกษาที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปฏิบัติตามแบบเดียวกันกับบัณฑิตระดับปริญญาตรีทุกประการ การปรบมือเป็นข้อปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งที่บัณฑิตต้องกระทำ แต่จะมีข้อกำหนดการปรบมือสำหรับผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรดังนี้ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ บัณฑิตคนแรกและบัณฑิตเกียรตินิยม บัณฑิตคนสุดท้ายของแต่ละคณะ ผู้ได้รับรางวัลทุนภูมิพล ขอให้บัณฑิตทุกท่านฝึกซ้อมการรับพระราชทานปริญญาบัตรอย่างตั้งใจ ศึกษาคู่มือและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เพื่อให้พิธีการเหล่านี้ดำเนินไปด้วยความราบรื่น รวดเร็ว ถูกต้อง และสวยงาม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่านมาณที่นี้